ครับสวัสดีครับคุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อเรื่องการติวสอบกรณีต่างๆนะครับ ในส่วนของเราเนี่ยมีติวสอบอยู่3ส่วนหลักๆนะครับอันแรกก็คือ การติวสอบออนไลน์ก็คือเข้าดูได้ทุกเมื่อตลอดเวลาหลายรอบนะครับก็เข้าไปใน cliniccru.com ก็จะมีข้อสอบออนไลน์กับกระบวนการเรียนรู้ออนไลน์ทั้งการบรรยายแล้วก็มีข้อสอบนะครับส่วนที่2นี่จะเป็นการ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนี่เราจะมีตั้งแต่ 26 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 19 ถึง 21 มีนา 16 ถึง 18 เมษายน 18 ถึง 10 พฤษภาคม 4 ถึง 6 มิถุนายนนะครับมีอยู่ 5 ครั้งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติวภาคกนะครับเป็นการไลฟ์สดภาคกที่สำคัญส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นการแบบการ ติวแบบ face to face นะครับเรียกว่าการประชุมในห้อง อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 20 21 มีนานะครับแล้วก็ 4 ถึง 6 เมษายน 1 ถึง 2 พฤษภา แล้วก็ 4 ถึง 6 มิถุนายนนะครับก็เป็นการติวสอบครูผู้ช่วยกรณีทั่วไปกับครูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นกพ.เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ไลฟ์สดแต่ถ้าต้องการที่จะมา ติวในห้องนะครับกับครูกรณีทั่วไปกับอปท.ทั่วไปก็เข้ามาในห้องเรียนของเราได้นะครับตั้งแต่เดือน มีนาเป็นต้นไปนะครับมีนา 20 21 มีนานะครับ 1 2 พฤษภา 4 ถึง 6 เมษาแล้วก็ 4 ถึง 6 มิถุนาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น การเตรียมตัวสอบเนี่ย โดยทั่วไปส่วนบางหลายคนเนี่ยจะพึ่งตนเองหรือพึ่งเพื่อน หรือวิชาที่ตัวเองเรียนมา อาจจะไม่พอสำหรับสมัยปัจจุบันเสร็จแล้วถ้า เตรียมตัวน้อยหรือระยะสั้น จำเป็นก็จะต้องหากลุ่มหาทีมหรือหา วิทยากรที่ชำนาญการในแต่ละด้านมาเก็งข้อสอบให้นะครับมากระตุ้นแนวคิดมาดึงเอาส่วนที่เราเก็บไว้ข้างในนี่ออกมาเพื่อที่จะให้ เข้าใจคำถามในแต่ละข้อสอบนะครับ มาเจอข้อสอบทางเหตุผลข้อสอบทางปริมาณโจทย์คณิตศาสตร์ข้อสอบเชิงสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ก็จะได้คิดออกว่าปัจจุบันนี้เขาออกลักษณะไหนแนวไหน นะครับส่วนมาเจอวิชาอย่างภาษาเนี่ยนะครับที่จริงภาษาไทยในอปท.เนี่ยออกข้อสอบส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยออกหลักภาษาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้หลักภาษาตอบบ้างอยู่บางส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเข้าใจในการใช้ภาษาคืออ่านแล้วเนี่ยเข้าใจว่ายังไงจะตอบคำถามในสิ่งที่อ่านมาเนี่ยคือให้บทความมาเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจไหมตอบได้ไหมอันนั้นเป็นการสอบภาษาไทยทีนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่จริงพื้นฐานนะครับไม่ยากภาษาอังกฤษข้อสอบออกปกติแต่ว่าความเข้าใจของเรานี่ก็คือไม่รู้ไม่มีพื้นฐานมากนะครับเจอข้อสอบที่ ยากกว่าหน่อยนะครับบางทีข้อสอบอาจจะประถม มัธยม หรือมัธยมปลายหรืออุดมศึกษาบ้างแต่ว่า ตั้งแต่ออกระดับมัธยมต้นไปก็คิดไม่ได้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะตกมาตายเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าไม่ได้ศัพท์ถ้าไม่ได้รูปประโยคนะครับซึ่งมีเทนมี <coughs> พวกคำเชื่อมนะครับคำ สันธานคำอะไรต่างๆแหละที่มันเป็นรูปประโยคเนี่ย ประโยค เทนแล้วก็ หลักบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการตอบถ้ารู้ศัพท์ก็จะได้สัก 20% ถ้ารู้เทนก็จะบวกไปอีก 20% ถ้าเข้าใจรูปประโยคแล้วก็แปลประโยคได้แล้วก็ใช้คำเป็น ก็จะบวกไปอีก 20% ก็เป็น 60 แล้วนะครับก็ถัวไปว่าถ้าเกิน 60% ก็ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจ3ส่วนในภาษาอังกฤษอย่างที่ผมพูดก็จะพอไปกันได้นะครับแต่อย่างไรเสีย เรามาคุยกันเรามาติวร่วมกันเรามาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็วิทยากรก็จะกระตุ้นต่อมความคิดหลายส่วนที่เก็บฝังอยู่ที่ไม่เคยใช้มาก่อนออกมาใช้ให้เต็มศักยภาพนะครับ ทีนี้ข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า หลัก ราชการเนี่ยต้องการข้าราชการเป็นคนดีนะครับในข้อสอบนั้นก็จะ ไม่หนีระบบเลยไม่หนีเนื้อหาเลยเพียงแต่ว่าเข้าใจหมดไหมในเนื้อหาที่เขาออกข้อสอบในความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง3ส่วนทั้งภาคกแล้วก็ภาคขที่เป็นวิชาเฉพาะ สำหรับวิชาชีพเนี่ยนะครับภาคกเนี่ยเราเน้นทั่วไปก็3ส่วนนี่แหละนะครับคิดวิเคราะห์ส่วนภาคขเนี่ยวิชาเฉพาะตำแหน่งเราจะเน้นไปทางครูนักวิชาการการศึกษาและก็วัฒนธรรมซึ่งมีความชำนาญการเราเคย ติวสอบในกลุ่มนี้ได้ถึง 85% นะครับเฉลี่ยของเราไม่ต่ำกว่า 70 ในฐานการติวเพราะฉะนั้น มากับเรานะครับในช่วงนี้มีเวลาจำกัดเราก็จะดูแลท่านเป็นอย่างดีแล้วก็ เรียกว่าดูแลกันยาวๆทั้งในไลน์ในกลุ่มทั้ง ใน เฟซนะครับตอบโต้กันได้เสมอนะครับเป็นเครือข่ายที่ทำงานหรือเรียกว่าร่วมกันเตรียมตัวสอบเนี่ยให้สำเร็จเสร็จแล้วเราค่อยมาฉลองนะครับเรามาสำเร็จร่วมกันนะครับเพราะนั้นอย่าลืมร่วมติวตั้งแต่กรณี ปกตินะครับก็คือออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เสร็จแล้วก็มาไลฟ์สดด้วยกันก็จะได้ครบกระบวนการนะครับวันนี้ดร.สมนึกแนะนำการเตรียมตัวหรือการเตรียมสอบของเราอย่างไรนะครับเตรียมตัวอย่างไรติวสอบอย่างไรถึงจะทำให้สอบได้นะครับ ก็แนะนำไปพอสมควรนะสำหรับวันนี้ ค่อยพบกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ